สปอยแมน
เมื่อความสยองถูกส่งผ่านมายังกล้องวงจรปิด จนทำให้ความแค้นและความอาฆาตที่ถูกบันทึกไว้ ตามหลอกหลอนผู้ที่พบเห็นมัน จนไม่มีทางลืม ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี @par168 สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมน วันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังสั้นสุดหลอนที่มีชื่อว่า มรดกผี จากเรื่องวงจรปิดที่ได้ออกฉายไปในปี 2012 และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่ฝาแฝดตัวติดกันอย่างจันและเจ้า ที่ถูกเรียกตัวกลับมาให้สืบทอดมรดกจากคุณปู่ที่เสียชีวิตไป แต่ก่อนที่ทั้งสองจะเข้ามานั้น กลับมีเรื่องราวสุดประหลาดเกิดขึ้นภายในบ้าน เนื่องจากทางตำรวจได้พบกับศพของโจรสองคน ที่เกิดอุบัติเหตุตกจากชั้นสี่มาเสียชีวิตที่ด้านล่าง แต่ที่น่าประหลาดกว่านั้น คือตาของพวกเขาต่างเบิกโพลงโดยที่มือยังกำอาวุธเอาไว้แน่น จนผู้กองหนุ่มอย่างปรีชาเข้ามาดู และสั่งให้เจ้าหน้าที่ของเขาสาธิตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ดูอีกครั้งร่องรอยกระสุนที่ถูกยิงไว้เต็มผนังหน้าตู้เซฟ ต่างก็แสดงให้พวกเขาเห็นว่าต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอน หรือว่ามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวโผล่มา ปรีชาจึงถามกับลูกน้องว่าแล้วมีใครอยู่ที่นี่บ้างในคืนเกิดเหตุ จึงได้รู้ว่าที่นี่มีเพียงแม่บ้านและคนสวนเท่านั้น และที่สำคัญ ทั้งสองกลับไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเมื่อคืนอีกด้วยเพราะทั้งสองนั้นพักในบ้านพักคนงานอยู่อีกหลังหนึ่ง จนทำให้ตอนนี้เรื่องราวของบ้านหลังนี้กลับกำลังวุ่นวายมากขึ้นพร้อมกับใครคนหนึ่งที่กำลังหัวเสียกับแผนการปล้นที่ยังไม่สำเร็จ แถมยังทำให้เขาต้องเสียคนไปถึงสองคนอีกต่างหาก และแผนการร้ายที่ใครบางคนกำลังวางแผนอยู่ กลับไม่ได้ทำให้สองพี่น้องฝาแฝดรู้ตัวถึงภัยที่กำลังจะมาถึงเลยสักนิด เจ้านั้นรู้เพียงว่าเธอไม่อยากที่จะกลับมาบ้านหลังนี้เลย แต่จันก็ได้บอกให้น้องไม่ต้องกลัว เพราะไอ้แก่นั่นหรือที่พวกเธอทั้งสองเรียกกันว่าคุณปู่ มันได้ตายไปแล้ว และจะไม่มีใครมาทำร้ายเราทั้งสองได้อีกแน่นอน เมื่อทั้งสองถูกพามายังด้านในของบ้าน พวกเธอก็ได้เจอกับทนาย ที่ดูแลเรื่องพินัยกรรมของคุณปู่ของพวกเธอ จากนั้นทนายก็ได้บอกว่าพวกเธอเป็นญาติที่เหลือสองคนสุดท้าย นั่นทำให้ทั้งสองที่ได้ยินแบบนั้นอดสงสัยไม่ได้ ว่าแล้วคุณป้ากับคุณน้าของเธอที่เคยอยู่ที่นี่ ตอนนี้เขาไปไหนแล้ว ทนายที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะตั้งแต่เขามาทำงานที่นี่ เขาก็ไม่เคยเจอใครนอกจากคุณปู่ของพวกเธอเลย จากนั้นจันก็ได้ถามกับทนายไปอีกครั้ง ว่าแล้วเมื่อไหร่ พวกเธอถึงจะเสร็จเรื่องการจัดการมรดกนี้ ทนายที่ได้ยินแบบนั้นจึงบอก ว่าเมื่อตัวของเขาได้รับพินัยกรรมจากผู้จัดการอีกคนก่อน แต่ก็ไม่น่าจะเกิน 2-3 วันนี้แหละ จากนั้นทางทนายก็ได้พาพวกเธอมายังที่ชั้นสองเพื่อให้ทั้งสองนั้นเข้าห้องพักที่แม่บ้านได้เตรียมไว้ แต่แล้วสายตาของทั้งสองฝาแฝดก็ดันไปสะดุดเข้ากับโลงศของคุณปู่ของพวกเธอ ที่ได้เสียชีวิตจากการถูกทำร้ายจนหน้าเละ เลยต้องหาหน้ากากมาปิดไว้ ถึงจะรู้สึกกลัวที่ได้เห็น แต่ยังไงคุณปู่ก็เสียไปแล้ว มันก็คงจะไม่มีอะไร ในคืนนั้นจันได้ชวนแฟนหนุ่มของเธอมาดื่มฉลองกันที่ห้องเพราะชีวิตของเธอหลังจากนี้กำลังจะดีขึ้นทั้งคู่นั้นดื่มไวน์และพูดคุยกันอย่างสนุกสนานโดยที่เจ้าไม่ได้รู้สึกสนุกไปด้วยเลยสักนิดจันจึงบอกให้เจ้าอดทนรออีกหน่อยเพราะถ้าเรื่องเงินมรดกไม่ใช่เรื่องโกหกพวกเราคงได้มีเงินผ่าตัดแยกตัวออกจากกันสักที หลังจากที่ทั้งคู่เริ่มดื่มกันเมาได้ทีแฟนหนุ่มของจันจึงได้อาสาลุกไปหยิบไวน์ขวดใหม่มาให้แต่แล้วจู่ๆเขาก็กลับได้ยินเสียงประหลาดๆดังขึ้นก่อนที่จะหายตัวไป จันที่ไม่เห็นว่าแฟนของเธอกลับมาจึงได้พาเจ้าออกมาตามหาที่ด้านนอกแต่กลับไม่เจอใครเลยสักคนจนเช้าวันต่อมาทั้งสองจึงได้ขอให้ผู้กองปรีชาช่วยกันออกตามหาแต่ยังไงก็หาไม่เจอผู้กองจึงบอกกับจันออกไปว่าเขาอาจจะเมามากจนกลับบ้านไปแล้วก็ได้เพราะวัยรุ่นสมัยนี้มักเมาและชอบทำอะไรแปลกๆหลังจากที่ผ่านไป 24 ชั่วโมงเจ้าจึงถามกับพี่สาวของเธอว่าจะโทรแจ้งกับทางตำรวจอีกรอบไหมเพราะว่าตอนนี้แฟนของจันยังไม่กลับมาเลยจันที่ได้ยินแบบนั้นจึงบอกว่าไม่ต้องหรอกเธอคิดว่าแฟนของเธออาจจะกลับไปหาแฟนเก่าแล้วก็ได้เพราะเวลาเมาทีไรชอบคิดถึงเมียเก่าของมันทุกที แต่แล้วในตอนนั้นทั้งสองก็กลับได้ยินเสียงอะไรบางอย่างแถวๆห้องเก็บไวน์พวกเธอจึงค่อยๆเดินตามเสียงนั้นไปอย่างช้าๆจนทำให้พบกับห้องห้องหนึ่งที่ในห้องนั้นมันเต็มไปด้วยจอคอมมากมายที่เชื่อมต่อไว้กับกล้องวงจรปิดทั่วบ้านไม่เว้นแม้แต่ห้องนอนของพวกเธอเอง ทั้งสองนั้นคิดไม่ถึงเลยว่าคนเป็นปู่ของเธอจะโรคจิตได้ถึงเพียงนี้แต่แล้วกล้องก็กลับแพนไปยังห้องที่มีชายคนหนึ่งเดินอยู่และนั่นมันก็คือแฟนของจันที่ได้หายตัวไปเมื่อคืนก่อนที่เขาจะถูกใครบางคนเข้ามาทำร้ายจนเสียชีวิตไปโดยที่แม้แต่พวกเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนคนนั้นมันเป็นใครเพราะมันได้สวมหน้ากากของคุณปู่ปิดเอาไว้ จากนั้นทั้งสองก็ได้โทรเรียกให้ผู้กองปรีชามาหาทันทีเมื่อผู้กองเดินไปสำรวจยังจุดๆนั้นเขาก็กลับไม่เจอร่างของใครเลยพบเพียงแต่มีดกับหน้ากากในห้องของคนสวนเท่านั้นตำรวจจึงจับกุมตัวคนสวนไปเพื่อสอบปากคำโดยที่ทุกๆอย่างก็ได้อยู่ในสายตาของป้าแม่บ้านเธอโดยตลอด เธอมั่นใจว่านายใบ้ซึ่งก็คือคนสวนนั้นเป็นคนดีและไม่มีทางที่เขาจะไปฆ่าแฟนของจันได้เลยจันที่ได้ยินแบบนั้นก็กลับไม่เชื่อพร้อมกับบอกว่าในบ้านนี้ไม่มีใครเลยนอกจากมันแม่บ้านจึงมองซ้ายขวาก่อนที่จะพูดออกมาว่ามีสิแต่มันอาจจะไม่ใช่คนก็ได้ก่อนที่จะเตือนทั้งสองอีกอย่างด้วยความหวังดีว่าให้รีบออกจากที่นี่ไปเถอะและลืมเรื่องมรดกทั้งหมดนั่นซะเพราะว่าไอ้แก่วิปริตมันคงไม่ปล่อยให้ใครได้สมบัติมันไปแน่ๆก่อนที่จะเดินจากไป ในคืนนั้นที่สุดทางทนายก็ได้เคลียร์เรื่องผู้จัดการอีกคนเรียบร้อยพร้อมกับเข้ามาหาทั้งสองฝาแฝดในคืนนั้นทันทีพวกเธอทั้งสองไม่รอช้าที่จะรีบเปิดพินัยกรรมนั่นดูแต่แล้วพวกเธอก็กลับพบแค่เพียงกระดาษเปล่าเพียงเท่านั้นนั่นทำให้จันไม่พอใจเป็นอย่างมากก่อนจะถามกับทนายออกไปว่านี่พวกแกกำลังเล่นตลกอะไรกันอยู่ก่อนที่ทางทนายจะบังคับจับพวกเธอทั้งสองมัดเอาไว้เพราะแท้จริงแล้วตัวทนายตั้งใจจะปล้นสมบัติของปู่พวกเธอเพื่อยึดไปเป็นของตัวเองเพราะเขานั้นรู้ดีว่าปู่ของทั้งสองนั้นรวยมากขนาดไหน ทนายชั่วพยายามอย่างมากในการถอดรหัสเปิดตู้เซฟแต่แล้วสิ่งที่เขาได้เจอภายในตู้มันก็กลับไม่เจอทองเลยแม้แต่แท่งเดียวแต่กลับมีศพของใครก็ไม่รู้ที่ถูกยัดเอาไว้ในตู้นั้นนั่นทำให้ทนายชั่วรู้ได้ในทันทีว่าการหายตัวไปของลูกสาวบ้านนี้แท้จริงแล้วเป็นฝีมือของไอ้แก่วิปริตนั่นเองจากนั้นทนายชั่วก็ได้โทรไปรายงานกับผู้กองในทันทีตรงนี้ก็ทำให้เราได้รู้ว่าแท้จริงแล้วนั้นเป็นตัวของผู้กองปรีชาที่ได้ร่วมมือกับทนายในการวางแผนปล้นมรดกของบ้านหลังนี้ตั้งแต่ต้นผู้กองจึงได้บอกให้ทนายชั่วกลับไปลองดูใหม่อีกครั้งเพราะเขานั้นอาจจะหลอนและตาฝาดเองก็ได้ และนั่นมันก็เป็นจริงอย่างที่ผู้กองปรีชาบอกรหัสตู้เซฟที่ทนายได้มาเขาลองใช้มันเปิดดูอีกครั้งในทันทีและนั่นก็ทำให้เขาหัวเราะออกมาอย่างกับผู้ชนะเมื่อได้เห็นทองมากมายหลายก้อนที่อยู่ภายในนั้น จากนั้นทนายชั่วจึงรีบหอบมันลงมาด้วยความทุลักทุเลแต่แล้วไม่นานเขาก็กลับถูกวิญญาณของลูกสาวไอ้แก่ออกมาหลอกหลอนแม้ว่าเขาจะดึงดันที่จะเอาสมบัติไปให้ได้แต่สุดท้ายความกลัวก็ชนะและทำให้เขาต้องหนีหัวซุดหัวซุนออกไป ปรีชาที่ติดต่อทางทนายไม่ได้จึงต้องรีบมายังที่บ้านหลังนี้ด้วยตัวของเขาเองแต่แล้วเขาก็กลับได้เจอกับร่างของทนายชั่วที่ในตอนนี้กำลังหน้าทิ่มอยู่ในสระบัวขนาดใหญ่หน้าบ้าน แต่ในขณะที่ผู้กองกำลังเดินเข้าไปดูจู่ๆทนายชั่วก็เด้งตัวขึ้นมาผู้กองจึงคว้าอาวุธขึ้นมาถือไว้ก่อนจะถามทนายออกไปว่าไหนมึงบอกว่าในเซฟไม่มีทองไงและในมือนั่นน่ะคืออะไรทนายชั่วที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ยอมตอบอะไรราวกับว่าตัวของเขาไม่ได้รับรู้อะไรอีกต่อไปแล้วก่อนที่เขาจะทำเรื่องที่เกินความคาดหมายด้วยการกระโดดลงไปในสระบัวและยอมไม่ขึ้นกลับมาอีกเลยปรีชาที่ได้เจอแบบนั้นทั้งงุนงงและตกใจแต่เขาก็ไม่ยอมหยุดเขาได้เข้ามาคาดคั้นเอารหัสเซฟกับพี่น้องฝาแฝดที่โดนมัดอยู่แน่นอนว่าทั้งสองนั้นไม่รู้จริงๆเพราะที่พวกเธอได้เห็นมันมีแค่เพียงกระดาษเปล่าเพียงเท่านั้นเมื่อไม่ได้คำตอบแบบที่ต้องการปรีชาจึงตัดสินใจปิดชีพของเจ้าลงทันทีและคาดคั้นจันให้ยอมบอกแต่เธอก็ไม่รู้อยู่ดีแถมยังตะโกนด่าทอใส่ผู้กองชั่วว่าคนอย่างแกมันไม่ใช่ตำรวจก่อนที่สุดท้ายปรีชาจะตัดสินใจปิดชีพเธอตามไปด้วยอีกคนสุดท้ายแผนสองที่เขาวางไว้ก็ล้มเหลวเขาจึงตัดสินใจที่จะกลับลงมาชั้นล่างดูอีกครั้งและนั่นมันก็ทำให้เขาได้เจอกับสิ่งเดียวกันกับที่ทนายเคยเจอแต่เขาก็ไม่กลัวหรอกแถมยังคว้าอาวุธขึ้นมายิงใส่หน้าตาเฉยสุดท้ายเมื่อเขาไม่สามารถทำอะไรได้เขาจึงเลือกที่จะหนีออกไปจากที่นี่จนได้ไปเจอเข้ากับไอ้แก่วิปริตที่รอเขาอยู่และนั่นก็ทำให้เขาได้รู้ว่าเขาไม่สามารถรับมือกับเรื่องที่เกิดขึ้นได้และที่แย่ที่สุดคือเขาไม่สามารถหาทางออกไปจากบ้านหลังนี้ได้เช่นกันเพราะทุกอย่างมันกำลังต้อนเขาให้จนมุมและตัวของเขาก็ต้องวนลูปชดใช้กรรมอยู่ที่นี่ตลอดไป ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่ามรดกผีดูจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้สุดท้ายตัวหนังก็ไม่ได้บอกกับเราว่าทำไมตัวของคุณปู่ที่เป็นเจ้าของบ้านถึงได้เลือกทำแบบนี้แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ